เดี๋ยวจะมาดูตัวนะครับพี่น้องครับผมเป็นหลังด่างนะครับนี่ ไม่ว่าเป็นนกลูกเพาะใครหรือเปล่านะครับ โอ้สวยงามมากนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเชลยของเจ้า โชคดีนะครับ โชคดีจัดนก หลังด่างนะครับพี่น้องครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องครับ เป็นนกป่านะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกเพาะของใครหรือเปล่าเดี๋ยว มาตามดูกันนะพี่น้องครับ สุดยอดเลยนะครับเช้านี้นะครับสองแต้มแล้วนะครับเจ้า อ่า ซุปเปอร์คิงจะได้แต้มหนึ่งนะครับแล้วก็โชคดีจะได้แต้มหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องยาซีนคนต่อนกนะครับ ขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ